ไม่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 ได้แบบว่าตั้งไว้เลยว่าจะปีเว้นปีหรือว่าปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเอาที่ว่าแสดงแล้วเราไม่เครียดแล้วเป็นตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยเออถึงจะรับจริงๆบทไหนก็ได้
เหมือนเราผูกขาดกับพี่ยศ
เราวางมัดจำเขาไว้
อ๋อใต้โต๊ะเหรอ
อยู่แล้วเรา
อุ้ย
ไม่เจ๋ใช้กันว่าแต่โต๊ะแบ่งเปอร์เซ็นต์
บทบทนางเอกต้องปีต้องมีสักเรื่องปีต่อปี
ก็แปดสิบยี่สิบอ่ะ
โอ้ยเลิศว่ะ
เรายี่สิบ
ยี่สิบ
อ่ะแล้วทำไมที่แล้วเราไม่เล่นเป็นนางเอกเลยอ่ะ
<laughs>
เกรงใจแม่แอนเขา
อ๋อ
อ๋อ
ต้อง
เขาเขาอยู่มานานไงแม่แอนอ่ะ
ต้องหลีกทางให้เบอร์ใหญ่ ต้องหลีกทางให้เบอร์ใหญ่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเล่น
ก็อยู่เบอร์นั้น
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเล่นกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มาอีกแล้ว
ขนาดวิกยังให้เขาเลือกก่อนเลย
อะไรนะคะ
ขนาดวิกยังให้เขาเลือกก่อนเลย
ใช่เขาอะเลือกวิกก่อนแล้ววิกจ้าแข่งมากเมื่อเรื่องที่แล้วอะ
แต่เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงหมดปัญหานั้นแล้ว
ไม่มีวิก
เราเป็นเบอร์หนึ่งเป็นนางเอก
ใช่ อยู่แล้ว
เออ
ใช้ความสวย
อยู่แล้ว
แต่ว่าใน teaser ออกมาทุกคนแต่งหน้าน้อยมาก
เออ
ตลกมาก
เออ
เออเออเออจริงๆเก่งกับน้องนายมาด้วยความที่เราเห็นเขามาตั้งนาน
โหยเก่งเอาจริงๆเก่งตั้งแต่ที่แบบว่าเรื่องนี้ตอนแรกไม่รับด้วยอะ
เออ
พอเขาบอกว่าจ้ามาเป็นนางเอกบอกเฮ้ยไม่เอาหรอกเล่นเล่นคู่กับใครน้องนายบอกวู้ไม่ไปยังไงก็ไม่ไปเลยอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเอาจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้มีบทเยอะมีแค่แบบความสนุกสนานที่แบบจ้าเป็นจ้าที่แบบว่าเราอะไปทำเพื่อผู้ชายคนนึงเราชอบผู้ชายคนนึงเราก็ทำเพื่อเขาได้เงินมาก็เปย์ผู้ชายอะไรอย่างงี้
เออ โอ้ยชีวิตจริงสุดๆ
ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวประชุมกันไปก่อนเดี๋ยวตามไป
<laughs>
ยากมาท้าทายมากับบทเนี้ย
เอาจริงๆมัน มันไม่ได้ยากเพราะว่ามันเป็นตัวเราตลกขบหาแล้วก็เรามีเป้าหมายอะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ยากเลยคือเล่นกับน้องนาย
เออ เออ เออ
เพราะว่าเขาเบอร์ใหญ่ไงแล้วก็แบบว่าแล้วเราอะเป็นคนเส้นตื้นอยู่แล้วเวลาพวกพี่นุ้ยพวกอาไทยเล่นอะไรอย่างเงี้ยน้องกัฟเล่นอะ
มัน
แล้วเรายืนขำเลย
อืม
มันจะมีอยู่ซีนหนึ่ง <laughs> ที่เราคิดว่าเออไม่เห็นแล้วหรอก
ไม่เห็นเรา
เราก็นอนอยู่เราเข้าซีนด้วยนอนเล่นอย่างเงี้ยแต่เรานอนค่ำอยู่นั่นอะแล้วอะพี่พี่ยอดก็บอกว่าเออเอาไม่เอาไม่เอาไม่อย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยใครเล่นไม่ดีวะ
เออ เออ
อ๋อ
เสียงเข้า
ฉันค่ะขำมีภาพเห็นเราด้วย
อ๋อ
เราไม่ได้แสดงเลยเรานอนขำอย่างเดียว
เออ
อืมแล้วพอูเล่นเป็นพระเอกคู่กับไอ้เล่นนางเอกคู่กับน้องนายเนี่ยมันจะต้องมีแบบบทใกล้ชิดแค่ไหน
ด
อุ้ยใกล้ใกล้ชิดเลยอะ
เหรอ
เป็นยังไงบ้างพอพอมันได้สัมผัสพอมันได้แบบเอ้ย
ใกล้ชิดเฉยๆยังไม่ได้สัมผัส
<laughs> อ้าวไม่เลยไม่เลยเหรอ
ใกล้เฉยๆยังไม่ได้ค่ะ
คัดเหรอพอใกล้ปุ๊บคัดเหรอ
อยากจะเมามากแต่ถ้าเมาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเราเล่าทั้งหมดเลย
อ๋อเดี๋ยว spoil
โอ้มันจะแบบว่ามันจริงๆมันจะมี ซีนที่ love scene เว้ย
เออ
แต่
แต่
กลายเป็นว่าพี่ยอดอะไปเอาผู้หญิงอีกคนนึงมาเล่นเป็นแทนจ้า
stand-in เหรอ
เอา
เขาดูถูกการแสดงเรามากว่าเราเล่น love scene ไม่ได้
อยากจะกรี๊ด
เออ
แต่เราก็เอออ่ะส่งกำลังใจให้น้องเขาไปให้เขาเล่นให้ดีดีเท่าเราอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเรายัดเงินไม่พอนางเอกเรายัดเงินไม่พอพี่ยอดก็เลยตัดตัดบท
ฮะ เหลือเหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
จริงๆเราบอกพี่ยอมไหมว่าฉากนี้เราก็เล่นได้เราไม่ได้ติดกันนะ
<laughs>
ไม่มันเป็นตามเรื่องอ่า
อ๋อ
อ๋อที่เราคิดอ๋อ
ในเรื่องในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดไปแล้วว่าต้องเป็นเราแต่ไม่ใช่
โอ
เป็นค้นอื่น
แสดงว่าถ้าวันนี้เราพัฒนามาเป็นนางเอกแล้วเรื่องหน้าเราก็จะไม่รับแบบว่าตัวหนึ่งสองตัวสามแล้ว
อยู่ที่เงิน
อยู่ที่เงินล้วน
อยู่ที่เงินแล้วก็เวลาด้วยเอาจริงอะถ้าเวลาได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ เออ
เราก็มาเพราะจริงๆแล้วเราอะมันสายคอนเสิร์ตแล้วนอกจากคอนเสิร์ตแล้วเราก็ไปจ้าสร้างบ้านด้วยฝากด้วยนะคะจ้าสร้าง
อ่า อ่าใช่ใช่
อ่าอ่า
บ้าน at j a b a n หกเก้าค่ะ
อ่ะ
เออ
อ่ะจริงๆเรา balance ยังไงบ้างกับงานแสดงกับงานคอนเสิร์ตที่มันจะต้องเวลาต่างกันมากขนาดนี้
ขายของ
โอ้โห ออกตีสี่อ่ะ
อืม
คอนเสิร์ตยังไม่เราไม่ทันได้นอนเลยไม่ได้เข้าบ้านเลยช่วงนั้นไปกองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โชคดีหน่อยที่แบบว่าบางวันกองเขาก็แบบ
อืม
เออเห็นว่าเราไม่ได้นอนอ่ะเขาก็จะแบบเออจ้ามาสักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อืม
feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็มีแค่สองวันนอกนั้นก็ตีสี่หมดเลย
อืม อู้แต่ก็กี่เดือนนะ ถ่ายเรื่องเนี้ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวประมาณเดือนสองเดือนประมาณนี้
อ่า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 อู้แต่ก็สู้ชีวิตนะเพราะว่างานหนูก็เยอะนะลูก
เออจริงสู้มากคือเอาจริงๆถ้าแบบว่า ไม่ได้เป็นบทที่ที่มันเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้มาเล่นแน่เพราะว่าเราเดี๋ยวเราเครียดไงนี่เราก็สบาย
อันนี้ก็คือเป็นคอนเสิร์ตจ๋าเดี่ยวแล้ว มี
หรือว่าอะไรคะจ้าง
หรือว่าจ้างหรือว่าคิวไม่ได้แล้วจ๋าเอ็ม
จ้างเอมาจ้างได้แต่เราอยู่ที่หนึ่งล้าน
อุ้ยแป๊บนึงตอนนั้นห้าแสน
ใช่
ตอนนั้นห้าแสนเราขึ้นมาแล้วล้านหนึ่ง
เออ
อันนี้พูดจริงตั้งใจ
ครึ่งปีหลังแล้วนะ
อันนี้เรื่องจริง
ฮะ
อันนี้เรื่องจริงป่ะ
เรื่องจริงแต่ไม่มีใครจ้างไง
เออเออ
อ่ะเอาถามถามที่ตั้งค่าตรงนี้เพราะไม่อยากใช่หรือว่ายังไง
เออ
ไม่ใช่คือเราต้องบอกก่อนว่าเอมอะมีวงของเอม
เออ
แล้วตอนนี้พอเอมมากับเราอะนักดนตรีเขาอะก็จะไม่ได้ไป
บุคลากร
อ่า
งานเขาก็เลยมาปรึกษาเราว่ามึงเราต้องทำกูต้องทำไงดีวะเพื่อแบบว่า เมื่อกูจะได้ไปงานวงกูเราก็เลยบอกว่าอย่างนี้ง่ายๆเลยมึง
เออ
ขึ้นค่าตัว ขึ้นค่าตัวเนี่ยคือการปฏิเสธที่มันง่ายที่สุดแต่ถ้าใครสู้เราไปใช่
เออ
อ่า
ปะล่ะเออก็ห้าแสน
ที่ผ่านมามันมีคนสู้ปะ
ไม่มี ห้าแสนแรกไม่มีเลย
เออ
อ่ะแล้วตอนนี้มาร้านนึงแล้วอะ
ล้านหนึ่งไม่มีอยู่แล้ว
เออ
ตั้งใจ
แต่เราอยากได้ เราอยากได้สถิติที่แบบสูงที่สุด
แสดงว่าอันนี้ก็คือฝากบอกเจ้าภาพใครที่ต้องการความท้าทาย
เออ
จ้าเอม
ไปไม่แต่เราต้องบอกก่อนว่าล้านหนึ่งเนี่ยเรารับแค่
ไป
festival ซึ่ง festival เนี่ยมันมีค่าลิขสิทธิ์เพลงด้วย
อ่า
ค่าลิขไม่ใช่ของเราล้านหนึ่งนะคะคือเรากับเอมเนี่ยก็อยู่หลักแสน
เออ
แต่มันจะมีค่าลิขสิทธิ์เพลงอะที่แบบโอ้โห
ต้องไปจ่ายอีกอืม
ใช่ที่แบบเพราะว่าสองคนเราอะเราร้องสี่สิบเพลงสี่สิบจ้าเอมอะ
สี่สิบ
อ่า
สี่สิบเพลงเพราะว่าเพลงเราเอามาตัดเป็น medley medley เกินเจ็ดเจ็ดคำลิขสิทธิ์ไม่แค่สองหมื่นด้วยนะ festival อะ
เออ
สามหมื่นห้าหมื่นต่อหนึ่งเพลง
อ่ะร้องสี่สิบเพลงแล้วพูดกี่นาที
เราไม่ได้พูดเรากินเหล้า
entertain แค่
entertain
เออ
เออ
ซึ่งจริงอยากให้เขาจ้างไหมหรือว่ายังไงหรือว่าจะได้เจอ
จ้างได้จริงๆอะเราอะไม่เคยบอกว่าเอ้ยห้ามจ้างจ่าเอมจ้างได้ตั้งแต่แรกแล้วที่ห้าแสน
เออ
ตอนนี้ล้านหนึ่งแล้ว
ก็ใครอยากจ้างก็จ้างยินดี
ก็เหล็กนี้ใครอยากจ้างก็จ้าง
เออ
ก็ใครจ้างก็ก็ไป
เออ
เออ
ก็เป็นไอ้นี่อยู่นะประวัติการอยู่นะเพราะว่า
สูงที่สุดตอนนี้
ใช่
แต่ไม่มีงาน
<laughs>
สูงเฉย
เป็นค่าตัวสูงแบบตั้งใจ
อ่า
ๆสูงเฉยๆไม่มีงาน
เออแต่งานแต่งานเดียวเท่าไหร่นะ
งานเดียว
งานเดียวเรา
ไม่แพงนะ
ไม่แพงถึงตัวเราหลักพันอะ
โอ้โห
หลักพันทุกวันเนี้ย
มันน่าสงสารจังวะ
ว่าเราเปย์หมดนะเสื้อในยังให้
ว้าย
ว้าย
อย่าใช้คำว่าเสื้อในใช้คำว่า sport bra
อ๋อ
มรกตด้วยถูกไหมคะ
แหวนมรกตด้วยคือไอ้แหวนมรกตเนี่ยฮามากเราไปเล่นงานแล้วมี
อ๋อ
คุณแม่ท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองปุ๊บแล้วเขาก็มาดื่มดื่ม drink สนุกมากเราเต้นอ่ะแล้วแม่แบบเจ็ดสิบสองอ่ะเราก็เลยดึงแม่มาบนเวทีแล้วเราก็พูดเล่นไงพูดเล่นกับแฟนคลับเราว่า
เออเออ
แม่แม่ลองดื่มสิแม่เขาก็ดื่มดื่มดื่มเราก็บอกว่ามึงถ้าแม่เขาอยู่รอดขนาดเนี้ยพวกเราก็อายุยืนเราก็เล่นเออคนมันก็เฮแล้วเราก็เลยบอกว่าแม่เอาจริงแม่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยแม่รู้ป่ะหนูชื่ออะไรเขาบอกจ๊ะนงผณี
เออ เออ
ซึ่งทุกวันนี้แฟนคลับเราจริงๆยังเรียกจ๊ะผงมณีอยู่เลย
เป็นแบรนด์สุราเป็นแบรนด์แอลกอฮอล์หง
เราก็งงแต่แม่เรียกเราจ๊ะนงผณีปุ๊บเราเลยถอดแหวนมรกตให้แม่เลย
ไม่เป็นผงวะ เออ โลดอุ้ยใจใหญ่วะ
แปลกเลยเขามีแต่แบบว่าคนมาดูเขาเอาของให้เรา
เออ
ใช่
เอาของให้เขานะ
เราถึงได้บอกว่าถึงตัวเราหลักพันต่อวัน
เออ
แล้วสปอร์ตบาร์ไปไง
อุ้ย
อ่ะเรื่อง sport bra อีกวันหนึ่งวันนั้นไปเล่นรังสิตแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งน้องคนหนึ่งอายุยี่สิบต้นๆเขาบอกว่าแม่หนูเป็นแฟนคลับแม่ตั้งแต่เก้าขวบหนูร้องเพลงแม่ประกวดเพลงสตอเบอแหลซึ่งสตอเบอแหลเนี่ยมันเป็นเพลงลึกของหนู
เออ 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 เออ
เขาหนูบอกกูไม่เชื่อหรอกอ่ะมึงลองร้องใส่ไหมน้องก็ร้องเอ่อทำตัวแรงแต่แล้วก็ร้องได้หมดทั้งเพลง
เออ
เราบอกเฮ้ย
ของจริง
นี่แฟนคลับของจริงแล้วเราอ่ะอ่ะวันนั้นเรามีสติ แหวนเราไม่ให้แล้ว เพราะแหวนมรกตอ่ะเช้ามาเราหาควักเลยเราก็เออได้
ลืมลืมเหรอ
เราก็ไม่ให้แหวนแล้วเฮ้ยแล้วกูจะให้อะไรดีวะตั้งหูก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ก็เลยมี sport bra เราว่าใส่เสื้อในอยู่แล้วแล้วก็มีเสื้อข้างนอกและ
เออ
sport bra เราก็เลยถอด sport bra ให้น้อง
เออ
มันก็เลยเป็นไวรัลที่ว่าโอ้โห
เสื้อไหนก็ให้
แล้วถ้า คนแบบโดนใจอีกอะ
เอาอะไรอีกอะ
อะไรอีกอะ
เอาอะไร
ข้างล่าง
เออ
กัน
เนี่ยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ โล่ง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 
มีหน้าลมพัดตลอด
อ๋อ เออ
เห็นว่ามีมาตรการว่าจะไม่เอาของมีค่าขึ้นบนเวทีเลย
ไม่ใช่เรา ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
คือวันไหนคือวันไหนที่เราใส่ของมีค่าขึ้นไปเนี่ยแล้วเขาเห็นแล้วว่าวันนี้เดี๋ยวโอ้โหสนุกเกินแน่
แน่นอน
เริ่มแล้วเดินมาแล้ว
โดนลิฟต์แล้ว
นาฬิกาถอดมาก่อนเลย
อ่า
ตั้งหูตั้งหูถอดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เพราะว่าเราเราปล่อยของบ่อยเหรอ
เราเราเป ขนาดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแฟนคลับเพื่อนเราอะเราเล่นงานเสร็จเพื่อนเราไปดูเราแล้วก็กลับมาที่บ้านมาร้องคาราโอเกะที่บ้านกันเช้ามาเพื่อนได้รางวัลไปสี่พันจากเรา
เออ ของอยู่ไหน
เออ
ร้องคาราโอเกะเราแจกทิปเพื่อนไปสี่พัน
แล้วเราแล้วรู้ตัวไหม
รู้ตัว
เออ
ก็เนี่ยผู้จัดการเนี่ย อยู่บนรถเนี่ยวันไหนที่เราสนุกเกินอะอยู่บนรถกลับบ้านกัน
เออ
มีตังค์ในกระเป๋าเจ็ดหมื่นให้ผู้จัดการหมดเลย
โอ
โอ้
้
ก็บอกว่าทุกวันเนี้ยหลัก
หยิบ
หลักพัน
พัน ต่องาน
ถึงตัวหลักพัน
ถึงตัว
เออ
จะรับสมัครรับสมัครผู้จัดการอีกไหม
ก็เลย
ตอน
เอาอีกไหม
ตอนเนี้ยไม่รับสมัครอะไรเลย
เออ
นอน
นะ
ก็คือตอนนี้ก็
แต่อย่างแดนเซอร์เราก็ปังเหมือนกัน
อุ้ยแดนเซอร์ปังมาก คือแดนเซอร์เนี่ยปังมากที่เป็นข่าวไปว่าแดนเซอร์สองเดือนอะคือเราไม่รู้หรอกว่าแดนเซอร์อะนางจะแบบว่าเก็บเก็บรางวัลทุกวัน
เออ
และเขาก็แบบมา
อืม
เหมือนเขาจดอะว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่สองเดือนเขาได้เกือบเกือบสี่แสนทิปอย่างเดียว
โอ้โห
เออเราก็เลยบอกเฮ้ย ทำไมได้รางวัลเยอะจังวะ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบที่แบบเราให้แดนเซอร์ลงไปจอย มันจะมีอยู่สามสี่เพลงที่ให้แดนเซอร์ลงไปจอยดูแขกอะไรเงี้ย
เออ เออ
เขาก็เลยบอกเขาได้โทรศัพท์จาก แฟนคลับมาไง
เฮ้ยได้มายังไง
ล้วงมา
ล้วงมาเหรอ
มิจฉาชีพเหรอ
เออ
เป็นมิตรเหรอ
แต่เสียดายไม่รู้รหัสผ่าน
เอาไปคืนเขา
ไม่ไม่เขาได้รางวัลจริงๆเพราะว่าเวลาไปที่โต๊ะอะแล้วเขาให้ดื่มอะไรเงี้ย
เออ
บางคนเขาให้สองพันสามพัน
โอ
เขามีพานนะ
อย่างนี้เลย
เราเราได้เท่าเขาไหมเรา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 เคยได้เท่าเขาไหม
อ่ะยังไงครับตรงนี้เอาเอาไม่ได้
โอ๊ยจ้านี่จ้าเนี่ยได้อยู่แล้ว เพราะว่าคนมาก็ให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้จะเป็นแบบว่าเรามีแก้วของเรา เพราะเรากลัวไง
กลัวโดนกลัวโดนใส่ของเนี่ยเหรอ
เออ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 ใช่
คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน
คุณกินเป็น
เออ
มันอันตรายเนาะ
อันตรายแล้วก็คุณเอมแนะนำมาว่ามึงมันมีเรื่องโรคติดต่ออะไรเงี้ย
เออ
ไม่ใช่เขาเอาโรคมาให้เราเราเอาโรคไปให้เขา เพราะเราเจอคนเยอะ ก็เลยต้องมีแก้วของเราที่แบบเออเอาไว้ชน
ก็คือถ้าจะกินก็ ไว้อย่างนี้อ่า
เออ
ดื่มจริง
ดื่มจริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะลดละ เราลดที่ว่าเราไม่ลดลดที่ว่าเราไม่ดื่มหลายขนาด เพราะการดื่มหลายขนาดเนี่ยเดี๋ยวเมา
อ่า เออ
เราต้องอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย
อ๋อเดี๋ยวมันตีกัน
เออ
อ๋อมีติ๊กแล้ว
มีทริคแล้ว
จะได้ไม่ต้องเจอภาพที่ลงเวที
ใช่ ก็ตอนนี้ไม่มีภาพหิ้วเลย จนแบบว่าเจ้าภาพบอกว่าจ่ายแบบ
อยากได้ภาพนั้น
อยากได้ภาพนั้นจ่ายเพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าภาพนั้นเป็นตำนานไปแล้วภาพนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกแล้ว
หรอ
เกิดได้ถ้าถ้าเงินถึง
อ๋อ
อ่าก็ล้านหนึ่งไงก็ล้านหนึ่งล้านหนึ่งแล้วฟิวลงเวที
ฮะ ล้านหนึ่งหิ้วขึ้นค่ะ
เออ
ทำไมเรายังร้อนเงินอยู่หรือว่าเราก็เป็นแบบว่าเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์แล้วนะ
เราหาเงินไปสร้างบ้านให้คน
อ๋อ
ค่ะ จริงๆจะมีสามอย่างธุรกิจสร้างบ้านในหนึ่งเลยคือรับสร้างบ้านก็
เออ
อ่าใช่อันนั้นเราจำได้
พิมพ์ว่าจ้าสร้างบ้าน อันนั้นคือรับสร้างบ้านสองคือสร้างพูลวิลล่าแล้วขาย
อ่า
เออ
สามคือเป็นธุรกิจบ้านสำเร็จ
เออ
หมู่บ้านจัดสรรในหมู่บ้าน
เป็นบ้านสำเร็จที่แบบว่าเออคนที่มีงบน้อยใช่ค่ะมีมีงบน้อย
รับเหมา
สมมุติว่าคือด้วยความที่เราเปิดจ้าสร้างบ้านมาเนี่ยคนอะคนอะสนใจจ้าสร้างบ้านเราเนี่ยประมาณ เก้าพัน กว่าคน
อืม
ที่ add ไลน์มาอยากให้เราไปสร้างบ้านแต่บางคนก็มีแบบว่างบไม่ถึงล้าน
อืม
แต่อยากได้บ้านขนาดนี้
อ๋อ
เราก็เลยมีโปรเจกต์นี้ที่เป็นบ้านสำเร็จที่เราประกอบไว้เลย แล้วก็ยกไปตั้งให้เลย
อ๋อ
มันก็เลยจะมีสาม สามโปรเจกต์นี้ค่ะ
อืมอย่างในธุรกิจนี้มันเออมันมันรู้สึกว่ามัน
ดีมากเพราะว่าเราชอบ
เออ
เราชอบหนูเป็นคนชอบสร้างบ้านอยู่แล้วอะชอบสร้างบ้านชอบรื้อชอบนู่นชอบนี่อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราอะทำเองค่อยๆทำคือเราไม่ต้องเราค่อยๆทำไม่ต้องกู้อ่ะหนึ่งไม่ต้องกู้ค่อยๆทำแล้วแบบว่าได้ตังมาก็ไปค่อยๆทำค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เป็นเงินเราเองแล้วก็ได้เอาเงินเราอะไปทำเองไม่ต้องเอาเงินเราไปลงทุน
เออ เออ อืม
มี pre-order เยอะไหมคะตอนนี้
เออ
เดี๋ยวโชว์รูมเราจะเสร็จเนี่ยไม่เกินอีกประมาณสามเดือนที่โชว์รูมเราจะเสร็จจริงๆแล้ววันนั้นเราลงรูปไปเนี่ยคนอะ add มาประมาณเกือบสามร้อยกว่าคนแล้วจะมาจอง
เออ
สรุปว่า
จะมาจองเยอะอะไอ้บ้านสำเร็จเนี่ยค่ะเราบอกว่าเฮ้ยเราอะอยากให้ไปเห็นของจริงๆเลย
เออ อ๋อ
เราก็เลยจะทำโชว์รูมที่พัทยาซึ่งเป็นที่ที่เราซื้อไว้ที่จะทำโครงการพูลวิลล่าสองเพราะว่าพูลวิลล่าหนึ่งเราขายไปแล้ว
พูล่าอืม โอ
แล้วใครช่วยไหมจ๊ะ
ใจก็มันใจดีแล้วมันมีกำไรไหมคะในการทำธุรกิจ
โอ้โหนี่อยากเปิดให้ดูเลยนะ
เปิด
ติดลบช่ำ
เอา
อ้าว
แล้วทำทำไม
ตัวแดงหรือตัวเขียว
ก็บอกแล้วไงที่มาร้องเพลงเพื่อเอาเงินไปสร้างบ้าน
โอ้โห
จริงๆจริงๆมันเขาเรียกถ้ามองในธุรกิจมันรุ่งเรืองหรือว่ามันรวยมั้ย
มันตอบโจทย์ไหม
เอาจริงๆแล้วอะด้วยความที่เราอะใจดีมากกว่า
เออ
เราอะชอบแบบว่าใจดีชอบแบบ จริงๆเขาสร้างบ้านกันอะเขาจะเริ่มกันที่แบบตารางเมตรนะคะสองหมื่นห้าเพราะได้เหล็กแพงค่าแรงแพงค่าแรงสี่ร้อยตอนนี้ไม่มีแล้วนะจะพูดตรงๆคือแค่ฉาบก่อฉาบเข้ามุมสวยๆเนี่ยพันห้านะต่อหนึ่งวัน
อ่าใช่ เออ อ่า
ค่าแรงอะเราแต่เราเนี่ยคิดอะตารางเมตรละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยรวมของรวมแรงด้วย
ก็คือถูกกว่าในตลาดมาก
คือถูกกว่าในตลาดแล้วเราเป็นจ๊ะด้วยที่แบบเรารับประกันเราไม่หนีไม่หายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม เออเออ
บางทีอะถามว่าเราเจอช่างที่เพราะตอนนี้หน้าไซต์งานเรามันหลายสิบหลังหลายสิบหลายสิบที่อะ
ใช่ ใช่
เราก็ต้องใช้ซับบางทีใช้ซับถามว่าเราเจอช่างที่มาสมัครกับเราแล้วเลวไหมเอาพูดตรงเยอะ
เออ
แต่เราอะเป็นคนรับผิดชอบพอช่างแบบว่าพองวดงานนี้ไม่ตรงเราส่งวิศวะไปนู่นนั่นเราเปลี่ยนช่าง และที่เสียหายเรารับผิดชอบไปแล้ว
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างนี้สมมติถ้าเกิดหนึ่งล้านบาทได้กำไรเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหตอนนี้นี่เปิดให้ดูเนี่ยหนึ่งหนึ่งล้านบาทก็คือติดลบไปแล้วสองแสน
เปิดดู โอ้ย
แล้วไปเรียนรู้งานนี้จากไหน
ทำทำไมทำทำไม
ทำเอาเอากำไรหรือทำเอาหน้า
ทำเอาสังคม
เอาทำให้ดูดูดูดีขึ้น
มีอะไร
ดู
ไปนิดนึง
เออไม่แล้วเรา
มีอะไร เป็นนักธุรกิจอยากเป็นภาพนักธุรกิจ
ไม่คือมันเพิ่งเริ่มไงพี่
เออ
อ่า
ใช่ปะล่ะคือไอ้หลังที่เราขาดทุนก็คือช่วงแรกๆแหละ
อ่า
แต่มันเยอะไปหน่อย
แล้วเธอไปเอาวิชาพวกนี้มาจากไหนวิชาแบบทำบ้านสร้างบ้าน
คือเราชอบเราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าคือ เราอะมีประสบการณ์ในการโดนโกง
อ่
อ่าอ่า
เพราะว่าเราเอาเงินไปให้เงินทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่ออย่างนั้นไงเอาเงินไปทำงานจริงๆไม่มีเราต้องทำงาน
า เออ เออ
และเราก็ต้องมีเงินไปด้วยจริงๆก็คือคนอ่ะมันเป็นต้องเป็นแบบนั้นเราแล้วเราก็เอ๊ะเราร้องเพลงมาเราจะทำอะไรเนาะเพราะเงินอ่ะเรารู้สึกว่าค่ามันจะลดลง
เออ เออ
เราก็เลยไปซื้อที่แล้วก็ไปสร้างบ้าน
อืม
แล้วก็ไปเข้าแอปแอปหนึ่งแล้วก็มีคนมาจองมานอนก็เห็นรายได้ตื่นเต้นไปซื้อที่ใหม่แล้วก็สร้างแล้วก็ขายแล้วก็ประสบความสำเร็จทำไปทำมาเอ้ามีลูกน้อง
จอง อ๋อ เออ
อยู่ในทีมเพราะว่าหัวหน้าช่างทิ้งก็อยู่กับเราก็เลยมามีจ้าสร้างบ้าน
เออ
อืมอันนี้คือความประสบการณ์คือมูด้วยมั้ย
เฮ้ยหนูพูดตรงเลยนะไอ้มูเนี่ยตอนล่าสุดที่หนูไปคำชะโนดเนี่ยหนูไม่ได้มูเรื่องนี้เลยคือหนูไปเล่นอุดรหนูไปเล่นงานที่อุดรและหนูว่าเป็นคนที่แบบถ้ามีเวลาหนูจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่
อืม เออ
แต่เราเป็นคนไปไหว้ใหญ่เราเป็นคนเล่นใหญ่
อืม
บารมพิธีแบบ
ใบสีใหญ่เลย
ใหญ่อัพหมดไปเกือบหกหมื่นวันนั้นอะเพราะมีนางรำด้วย
โอ้
ก็ไม่ได้ขออะไรปู่แค่ไปไหว้ว่าปู่วันนี้หนูมาเล่นงานนะถ้าอะไรที่มันไม่สมควรหนูขอสมาภัยแค่นั้น
เออ เออ
กลับมาโรงแรม ในเมืองประมาณบ่ายสองครึ่งตื่นสี่โมงเย็นลูกน้องส่งมาว่าคุณจ๊ะคะพูลวิลล่าที่พัทยายังไม่เสร็จนะพี่รั้วยังไม่เสร็จยังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยอะไรเงี้ย เอ่อมีลูกค้าจะจะรับแล้วก็ซื้อเงินสดเลย
โอ้ย
สิบกว่าล้านนะ
เออ
แล้วเนี่ยเขาโอนมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้ววันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยเราส่งมอบให้เขา
ขนลุก โอ้โลด
โอ้
ใช่
อ่ะแต่ล่าสุดเหมือนโพสต์โพสต์โพสต์เหมือนโดนหมอดูทักว่าลูกหนี้จะทรยศ
โอ้ยทรทรยศทุกวันลูกนี้อ่ะ
ลูกหนี้เราเยอะไหม
คือมันเยอะอยู่แล้วอ่ะพี่
ไม่ไม่ถามยอดยอดก่อนยอดยอด
ยอดเงิน
ยอดที่เป็นลูกหนี้ทุกคนรวม
ยอดเยอะไหมยอดเยอะไหม
ยอดเออยอดที่โดน
กัน
โอ้โหเยอะคือ ไม่โอ้ยสิบไม่ถึงเพราะว่าไม่มีให้ขนาดนั้น
เก้า
<laughs> ตอนนี้ไปซื้อเหล็กซื้อปูนหมดแล้ว เราก็ไม่ถึงไม่ถึงเป็นสิบหรอกแต่ว่าแต่หลักล้านอะมี
เออแต่ถ้าปลด
แล้วเรานอนหลับได้ยังไงเพราะในเมื่อเขาไม่ใช้ทั้งที่มันเป็นเงินเรา
เราเคยผ่านที่มันเยอะกว่านั้นมาแล้ว
แรง
ก็เลยชิลเหรอ
เออ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็คงไม่ใช่แหละอะไรอย่างเงี้ยแบบปล่อยผ่านมันไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ต้องเอาคืนนะ
มันเงินเรานะเงินเรานะ
แต่ต้องเอาคืนนะ
ก็คนที่ทวงหนี้ก็คือพี่สาว
พี่เป็น
ทำทุกอย่าง
และเป๊กก็คือทะเลาะกับทุกคน แต่เราไม่ทะเลาะเรา
อ่ะเราไม่โดนเหรอ
เราอยู่เฉยๆ
เราอยู่เฉย
สวย
เป๊กทะเลาะกับทุกคนแต่เราเป็นคนแบบ
เออให้เป๊กออกหน้า
แม่แม่พระเป๊กว่า
ให้
หลัง
ให้
เป๊กออกหน้า
จากนี้คือจะไม่ให้ใครยืมแล้วว่าหรือมี
ไปออกหน้าไป
เออ
มาตรการยังไงไหม
ตอนนี้เหรอตอนนี้มาตรการก็คือไม่ให้ยืมก็คือบอกเลยไม่ให้ยืม
เออ
ไม่บอกด้วยว่าไม่มี
เออ
ไม่ใจดี
เพราะว่าเราถือเคส
อืม
เพราะว่าถ้าบอกว่าไม่มีเดี๋ยวไม่มีตังป้า
อ่ะแล้วถ้าหมอดูบอกว่าไม่ได้คืนเราก็ทำใจว่าไม่ได้แน่นอน
ใช่คือหมอดูเนี่ยหมอดูคนนี้เขาบอกจ้าว่าเดือนนี้จ้าจะต้องมีมีที่เอ่อมีมีสิ่งนี้มาติดตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอลูกหนี้ทรยศ
มี
อ่า
ลูกหนี้หักหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเราเราเราไม่มีอะไรมาติดตัวหรอกเออปล่อยมันเถอะถ้ามันหักหลังเราเราก็แค่ไม่ให้มันยืมต่อแค่นั้นจบแล้ว
เออ
แต่มันเยอะดิ
มันหลายคน
โอ
ต้องวิ่งกี่งาน
้
โอเค
พี่ขอสองพันก่อนพี่กินข้าว
เออ
ปันถุง
โอเค
ค่ะ
เรียบร้อยอยากได้เงินไปร้องคาราโอเกะบ้านมัน